人類は理解しがたいものを恐れる。しかし、知れば知るほど傲慢になる。こんな折で。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X ForFun วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Path to Nowhere หรือเกมทางที่จะพาเราไปไหนก็ไม่รู้
You serious?
ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำเกมแบบคร่าวๆ ให้กับใครที่สนใจจะหาเกมสนุกๆมาลองเล่น โอเค เมื่อเรารู้ป่ะ โอเคเฮ้ยลิ้นยังแบบชาอยู่เลย เมื่อเรารู้เป้าหมายของคลิปนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า เกม Path to Nowhere เป็นเกมแนว Strategy RPG ในรูปแบบ Tower Defender โดยเกมจะให้เรารับบทเป็นประมาณคนคุมคุกที่ต้องฟอร์มทีมนักโทษหน้าตาดี บอกไม่ได้ เดี๋ยวคนดูนึกภาพไม่ออก เกมนี้นอกจากตัวละครจะต้องหล่อเท่แล้ว คนเล่นมันต้องหล่อเท่ด้วย ไหนวะ เปลี่ยนเป็นทรงหล่อเท่ว่ะ คือถ้าหน้าตาไม่ดีนี่อย่าหวังจะได้เข้าทีม ผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ หรือที่เรียกว่า Sinner มารับมือกับพวกอาชญากร มาเฟีย ยันระดับสัตว์ประหลาด คือองค์กรจ้างเรามานี่อย่างคุ้มค่า ใช้หน่วยเราหน่วยเดียว ไปจัดการทุกกลุ่มเป้าหมาย บริการทุกระดับประทับใจ โดยเกมจะมาในธีมหม่นๆโลก dark dark อาชญากรรมต่างๆ อะไรพวกนี้ ซึ่งเริ่มมาปุ๊บเกมจะสอนระบบต่างๆให้กับเรา และให้ตัวละครแบกทีมเรามาประมาณ 2-3 ตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแบกได้จริงๆนะ ตัวฟรีเกมนี้ค่อนข้างดีทำหน้าที่ในตำแหน่งของตัวเองได้ดีมาก โดยจุดเด่นที่แตกต่างของเกมนี้ก็คือ ปกติส่วนมากเกมแนว Tower Defender เมื่อเราวางตัวละครไปแล้ว เราจะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรไม่ค่อยได้ ยกเว้นว่าจะเป็นคลาสหรือตัวละครที่มีเงื่อนไขพิเศษ แต่เกมนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายตัวละครได้ตลอด สลับไปสลับมาได้เลย ถึงมันจะจำกัดครั้งก็เถอะ แต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนครั้งที่ให้มาเยอะใช้ได้เลยทีเดียว 2. เกมนี้ตัวเรานั้นไม่ได้มายืนหล่อเฉยๆ เรามีส่วนร่วมในการรบด้วยการใช้ skill ที่ในเกมเรียกว่า Potestas หรือคนไทยเรียกว่า skill พระเอกนั่นเอง โดยจะมีทั้ง buff โล่ โจมตีหลายอย่างให้เราเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ 3. เกมนี้ถึงช่วงแรกเราจะทำ3ดาวไม่ได้ แต่เราก็สามารถกด skip เพื่อฟาร์มทรัพยากรได้ แง เป็นไงล่ะ ระบบนี้ บางเกมทำไม่ได้นะเว้ย ไม่ต้องมากลัว auto แตกอยู่ ตอนนั่งจ้องอะ auto ปกติ พอกระพริบตาเท่านั้นแตกทันทีศัตรูหลุด <laughs> โอเคก็ขำๆแค่นี้ก่อน โดยรวมจากที่ผมได้ลองเล่นมา เกมนี้เป็นเกมที่ดี เล่นสนุกเลย ภาพสวย โมเดลก็ทำดี เนื้อเรื่องเข้มข้นด้วย เลยทำคลิปมาแนะนำให้เพื่อนๆ ที่กำลังเบื่อๆ หรืออยากหาเกมอะไรเล่น ก็สามารถลองโหลดมาลองเล่นกันได้ วันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเกมสั้นๆ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ